นี่มาหาแม่มาเข้ามาในนี้
ไปซื้อตู้เย็นมาหมุนสอง
หนูไปด้วยกันสองคนเหรอ
ครับ
บอกเข้าไปปากแม่เป็นไง
ปาก
บอกเข้าไปบอก
น่ากลัวมาก
มันน่ากลัวอะไร
อ่านไหม
มันดีอยู่ปายมาดิ
อะไรแม่แม่หนูกลัวแล้วทำไมฟันยื่นออกมาอย่างนั้น
ปากมันบวมอยู่ไงลูกปากมันบวมอยู่ มันย่านปากฉัน เออเออแค่นั้นแหละ จะโทรมาเฉยๆนี่แหละไม่มีเหงาเหงาเหงา
ครับ โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
มันมันมันอยากพูดมันอยาก เอาพูดอะไรเมื่อกี้ เหงาไหม
มีอะไรครับ
อะไร
มันจะไปเตะบอล
เอ้า
พูดอะไร
ปากเหมือนนกเหมือนอะไรเลยปากปากปากกูเป็นมันมันเหมือนนกงี้วะ
ว่าไง เอาแล้วก็ยังไม่ลง
ใช่ไหม
ไปเตะว่า
เออไปกับแค่นี้แหละวางสีวางไงนั่นนี่ปลายวางไงนี่
ครับ ผมไปเที่ยวก่อนไปเล่นก่อน
โอ้ย
ยังครับ
อะไร
นะ
เราอยู่กับปายดีกว่ามันไม่มีเพื่อนมันก็มา มันต้องมีรับลมคมอะไรแน่เลยเมื่อคืนนี้ถามมันมันก็ไม่ยอมบอก ไม่เป็นไร เราก็สืบไปแบบเนียนๆ ปายลูก
อะไรแม่
หนูรัก หนูรักแม่ไหมใครพนะ หนูรักแม่ไหม ปิดปากก่อน หนูรักแม่ไหมปาย
รักแม่หนูรักตลอด รักเงินขโมยกระเป๋า
โอ้ย ไม่มีอะไรหรอกค่ะทุกคนก็มาแค่นี้แหละมาโทรหา โทรหาออฟโอมแก๊ปเฉยๆ
อืม
ก็บ๊ายบายนะคะเดี๋ยวไปพาไปบายไปกินข้าวก่อน
เอาอยู่กับลูกชายแล้วครับ
ใช่ลูกชาย
เจ้าขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะ
<laughs> แค่นั้นแหละทุกคนสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย